หลายสิบปีแล้ว
สวัสดีครับผมมื้อนี้ก็อยู่กับผมเท่ห์สัมมะปิคือเก่าเนาะมื้อนี้นะครับ อ่าผมพาเบิ่งเครื่องตัดหญ้าสี่จังหวะนะครับ เครื่องตัดหญ้าราคาถูกนะครับหลักพันนะครับ อ่าเป็นสี่จังหวะเนาะตัวนี้ก็ อย่างที่ทุกคนรู้นะครับเครื่องสี่จังหวะไม่ได้ใช้สองทีเนาะเป็นน้ำมันเครื่องอย่างเดียวนะครับพร้อมกับเติมน้ำมัน เก้าห้าหรือเก้าหนึ่งสตาร์ทติดทำงานได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ผมก็ได้ทำการสั่งซื้อมาให้ให้น้าเพิ่นนะครับ ก็ใช้งานมาประมาณ หนึ่ง ปีแล้วนะครับ ส่วนปัญหาตรงไหนเดี๋ยวผมพาพี่น้องท่านผู้ชมนะครับ ไปเบิ่งปัญหาเดี๋ยวผมจะสอบถามเพิ่นเลยนะครับว่ามีปัญหาตรงไหน ที่ ที่มันหนักเกินไปบ่หรือในการใช้งานมาในระยะเวลา หนึ่ง ปีนะครับ มีจุดใดที่มันจุกจิกบ่นะครับ อ่าไปผมจะพาท่านผู้ชม ไปฟังนำกัน เอาพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะพาพี่น้อง มาฟังเสียงเบิ่งก่อนนะครับใช้งานมาปีหนึ่งนี่เสียงยังแน่นอยู่บ่นะครับอ่ะ โอ้ โอ้ ฟังเสียงก่อนนะพี่น้องเสียง เสียงแกนเสียงก็แน่นอยู่นะครับแน่นอยู่นะครับคอก็แน่นนะครับบ่ได้มีรอยโยกเยกอหย่างนะครับ เดี๋ยวเรา ลองตัดเบิ่งนะครับ ประมาณปีหนึ่งแล้วครับ เครื่องนี้เป็นเครื่องเครื่องที่สองนะครับที่ผมสั่งมาเครื่องแรกเป็นเป็นเป็นของเจ้าของเองนะครับ ก็ยังใช้งานปกติอยู่นะครับ ถือว่าถือว่าเสียงเครื่องก็แน่น แน่นอยู่นะครับ ครับผมสวัสดีครับอ่าหลังจากที่ใส่มาหนึ่งปีกว่านะครับ มีปัญหาอย่างเนี้ยที่อยากจะฝากถึงพี่น้องท่านผู้ชมทางบ้าน
ก็ปัญหาก็บ่ค่อยมีปานใดครับไอ้กับเครื่องตัวนี้ก็ได้ ก็ ตัดมาปีหนึ่งนี่ก็ ปัญหาคันแทบสิบ่มีพู้นล่ะ สังเกตเบิ่งแล้วนอกจากเวลาคันเครื่องมันร้อนคักๆอะ คันพักไอ้อยากติดยากนิดเดียวแค่นั้นเอง
อ๋อ จะมี
ไอ้แต่ว่าคันปกติเครื่องเย็นแล้วก็คันพักจักครึ่งชั่วโมงประมาณนี้ก็ติด ปกติ โดยรวมแล้วก็คิดว่ามันบ่มีปัญหาอิหยังมากมายสมราคาที่ ซื้ออยู่ดอก <laughs>
ผมว่ามันอยากเกินราคาเพิ่นแล้วพันพันกว่าบาทนะครับใช้งานนี่ก็จะมีแค่แค่ เวลาเครื่องร้อนจะจัดทำงานมาจะจัดแล้วก็พักเครื่องอยากจะ
อืม
ติดติดยากแหน่นิดนิดนิดนึงนะครับ
อืม ครับประมาณนั้นน่ะ
ก็จะประมาณนี้เนาะส่วนส่วนตรงอื่นก็มีอย่างเสริมครับหรือว่า นี่เลยนะครับ
ตัวอื่นตัวอื่นยังคันได้พ้อปัญหาอยู่ครับ
โอเค นะครับ
ยังใช้ได้ดีอยู่
อันนี้หน้าเราใส่มาปีหนึ่งแล้วนะครับ ก็ยังยังถือว่าโอเคอยู่นะครับแน่นแน่นทุกจุดบ่ว่าจะเป็นพวกซุ้มคลัตช์ซุ้มเอ่อแกนทางในนะครับ พวกแกนพวกอันนี้ก็บ่ทันได้สึกบ่บ่ได้มีปัญหานะครับก็สิมีแค่ว่าเครื่องร้อนอยากสตาร์ทติดยากแหน่นะครับ จากเคยดึงเที่ยหนึ่งติดก็อาจจะเป็นสิบเที่ยจั่งซี้นะพี่น้อง <laughs>
ครับประมาณนั้นล่ะ
ผู้ใดที่ว่าใช้เครื่องรุ่นนี้อยู่แบบเดียวกันนะครับก็คอมเมนต์แก้ปัญหาไอ้บอกให้ข้อมูลซึ่งกันและกันได้นะครับ เพราะว่าผมคิดว่าหลายคนนะครับ พี่น้องหลายคนใช้เครื่องแบบนี้นะครับ ราคาพันกว่าบาทนะครับบ่บ่ฮู้ว่าเครื่องอื่นน่ะเป็นคือกันบ่นะครับ แต่ว่าเครื่องนี้เวลาร้อนมาก็อยากติดยากแน่เนาะ
ครับ
แต่ว่าเครื่องของของผมน่ะบ่เป็นเด้พี่น้องจะเป็นแต่ของน้าเรานะครับ <laughs> โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ฝากพี่น้องไว้เนาะก็ผมว่ามันก็สมราคานะครับพันกว่าบาทใช้งานมานี่ก็โอเคนะครับ แต่ที่สำคัญคือเครื่องสี่จังหวะเนาะบ่แม่นสองจังหวะ ผมว่ามันสะดวกสบายในการอ่าจุกจิกเรื่องน้ำมันสองทีนะครับเอาโอเคพี่น้องฝากกันไว้เพียงเท่านี้นะครับเนาะสวัสดีครับ